นี่ เกือบ เกือบ ไฟล่นตัวนี้ แซ่บบักคัก สวัสดีครับ FC จ่าทัพChannel ครับ มื้อนี้กินตำบักหุ่งนำกัน ตำบักหุ่ง แต่ว่าตำบักหุ่งนี่พิเศษ พิเศษ นี่ โอ้ย ไตดุบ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 เลย แบบนี้ แบบนี้เลย ไตดุบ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  เฮ้ย บ่ต้องเว้าหลาย มันดีครับ แซ่บ ใส่นี่ไม่ใส่ ยุ่มยำนะ ทีเด็ดครับ มันบักคักเลย เด็กตา ของตา นี่ เกือบ เกือบ ไฟล่นตัวนี้ ด้วงสาคูตัวเป็นๆ ดิ้นดีครับวะ หยำกรอบๆ เลย ฮด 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 จะว่าข้อยกินหมดปะ ม้วนไป เอากระดาษก่อน สุดยอดพี่น้อง แซ่บบักคัก ใครบ่เคยกินลองมึงเลย มันคัก มันครับพี่น้อง เดี๋ยวครับ สำหรับ EP นี้เนาะ มันนี่ยาว สำหรับ EP นี้ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่เข้ามารับชม EP หน้าอยากให้กินหยัง คอมเมนต์มาเลย แต่ข้อยว่าให้กินอันนี้กับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือแซ่บเนาะ สิลองเบิ่งอยู่ ถ้าผู้ใดอยากให้กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดคอมเมนต์มาเลย สำหรับนี่ผู้ใดมักฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จ่าทัพ Channel นำนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ แซ่บคือเก่า แซ่บบักคัก